ยืนรอ แก๊งว้าวุ่น แก๊งว้าวุ่นไปไหน พี่ลุง พี่ลุง พี่ลุงน้องดวงดวง น้องอะไรนะ น้องดาวพระศุกร์ โอ้ มาเจอกันแล้ว เจอกันแล้ว จะไปไหนกัน ไปรับป้าแก้วเหรอ
ทำให้ปลาแตกตื่น
ทำให้ปลาแตกตื่นบ่
ปลาโดฮะ
ปลาโด
ลูกมันเท่านี้เลย ลูกเด้ง
ไปแล้ว เขาไปหาป้าแก้วเขาแล้ว ไปแล้ว งามตา เขาไม่รอหนูเลยบ่ละ พี่เวีย เขาไม่รอหนู เขาไม่รอหนูเลย เอ้า งอนแล้ว งอนแล้ว เขาไม่รอ วิ่งตามเขาไหมนั่น วิ่งตามเขาไหม พวกเขาไปแล้วนั่น อย่า อย่า <laughs> สะกิดพี่เวีย เอาไปนอนเล่นดิน ไปนอนเล่นดินแล้ว ไม่ นอนเล่นดิน ขึ้นมากับแม่ทำไมอยู่ เนาะ นอนลง นอนลง นอนเล่นดินเร็ว อุ้ย คนนี่แหม ไม่ เด้อ
ก็ว่าเสียงใครเดินตามหลังมาอีก
มา เอาเตือนเล่นดินแล้ว เอานอนลง นอนลง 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 แปลก น้องงามตาไม่ลงเล่นน้ำ ไม่เล่น ฮะ ไม่เล่น
ลงไปมันก็ลงเลย เฮ้ย เฮ้ย
เขาไปแล้ว เจวาดก็อยากเมือบ้านแล้ว
อ้วนเนี่ย ดู มันไม่ได้อ้วนอ่ะ ถ้าอ้วนมันต้องแบนเหมือนเนี่ยช้างเนี่ย ลุง อะไร
ลุงหยาด
เออ มันต้องปล่องอย่างนั้นเอง อันนี้มันบวมแต่ท้อง
<laughs> จะนั่งทับพี่ จะนั่งทับพี่
เป็นยังไงฮะ
อยากทับพี่เวีย นอนลงนอนลง พี่เวียดวงนอนลง นอนลงเป็นบ่
ดูรอยมันดูมีแต่รอยขีดข่วน ไปดุดยังมาวะ
ดูปลาแล้ว นอนลงนอนลง
ไปดุดอะไรมาฮะ
เออ นั่นล่ะนอนลง
เนี่ยดุดยังมาฮะ
นอนลงเลยล่ะ พี่เวียกระบีบิลาดีนะเนาะ ตรงนั้นตรงที่เขาคลอดดิ เนี่ยมันเป็นแผลเป็นอยู่เลยนะ ตอนเขาคลอด ลาก <laughs> โอ้โห เจอคู่ปรับ <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ งามตาบอกพี่เวีย แกล้งหนูทำไม โอ้ยดูตูดไหม <laughs> เออ
ลุกได้ลุกว่ะ ลุกได้ลุกว่ะ
จักกระเดียมบ่
ลุกได้ลุกว่ะ
เออ แกล้งกันเล่นกันแรงแรง เล่นกันแห้งมาก